เดี๋ยวไลฟ์นี้น้องเบสจะพาไปชมบ้าน Enjoy Home เฟส แปด ยามเย็นนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน น้องเบสขออาสาเป็นไกด์นำชมใช่ไหมลูก
ครับ
น้องเบสขออาสาเป็นไกด์นำชมนี่ หลังนี้มีลูกค้าจองแล้วนะครับ หลังที่สองจองแล้ว หลังที่สามจองแล้ว หลังที่สี่จองแล้ว ที่เราขึ้นโครงสร้างโอ้ตอนนี้ห้าหกเราขึ้นแล้วเนี่ย นะต้องไปอัปเดตกันหน่อยว่าห้าหกมีคนจองหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ผมโค้ชเดี่ยวจุเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านในขายดีหนึ่งปีร้อยล้านแล้วก็
น้องเบสครับ
น้องเบสครับผม ทีมงานเราเดี๋ยวไลฟ์นี้น้องเบสจะพา ทัวร์ บริเวณโดยรอบของบ้านหลังที่หนึ่ง ว่ามีส่วนไหนสวยงามยังไง ฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆ เราจะให้น้องเบสบรรยายแล้วก็พาเที่ยวชม นี่ให้น้องเบสท่านเจ้าของโครงการ นะครับ หอมให้กำลังใจกันหน่อย เดี๋ยวน้องเบสจะพาชมนะครับผม สวัสดีครับคุณภูกิต
ภูกิจ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ภูกิต
สวัสดีครับ พี่ภูกิจสวัสดีครับ
ฝนตกไหมถามที่ฝนตกไหมครับที่บ้าน
ฝนตกไหมครับที่บ้านครับฝนตกไหมครับ
ฝนตกไหมครับนี่น้องเบสพาชมนะ โอ้โหสวยงามมากๆเห็นบัว บัวตกแต่งตรงเสาโชว์ นะครับแล้วก็อ้อมขึ้นไปด้านบน มันจะไปตัดกับสีเสาโชว์ไปรับกับเชิงชายพอดี สวยไหมครับสวยไหมสวยไหมสวยไหม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับเบส
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ก่อนก่อนที่เบสจะพาไปชมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
ก่อนที่เบสจะพาไปชมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องเบสครับ
เป็นกำลังใจให้น้องเบสครับ
ขอบคุณด้วยสวัสดีขอบคุณพี่ๆด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่าหน้ากากจะเก็บหรือจะใส่ดีเก็บก็ได้ เก็บใส่กระเป๋าได้ไหมเอา
ได้
อ่า
ได้
โอเคใส่เอวไว้ก็ได้ เดี๋ยวน้องเบสจะพาไปชมบ้าน Enjoy Home เฟส แปด อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้าน
ซ้ายมือ
ซ้ายมือติดถนนลาดยางนะครับมีเพียงแค่ สิบสี่หลังเท่านั้น แปดทับหนึ่ง กับ แปดทับสอง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม บริเวณด้านหน้าถนนลาดยาง ถนนขามทะเลสอบ้านโนน ออกบายพาสออกมอเตอร์เวย์ได้นะครับ ฟึบ บ้านที่เราเห็นอยู่คือบ้านเดี่ยวชั้นเดียวกี่ห้องนอนครับน้องเบส
สามห้องนอน
สามห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
สองห้องน้ำ
สองห้องน้ำมีกี่ห้องครัวครับ
หนึ่งห้องครัว
มีกี่ห้องรับแขกครับ
หนึ่ง
โอเคจอดรถได้กี่คันครับ
สอง
สุดยอดมากๆไปชมกันเลยครับผม น้องเบสเดินไปแล้วนะครับน้องเบสเดินไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเห็นความ smooth ของประตูที่เปิดง่ายมากๆไม่หนักและก็ไม่เบาจนเกินไปนี่น้องเบสเปิดง่ายไหมลูก
ง่ายครับ
เปิดง่ายแล้วลองไปที่ลองไปไปปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะมีระยะฟรีนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไหลย้อนกลับนะครับ ไม่ได้อันตรายอะไรเลยนะ น้องเบสก็เปิดง่ายสะดวกสบายองศาได้ฟุบ อ่าเบสไปยืนตรงจุดจอดรถตรงผนังเลยตรงผนังเลยแล้วกางแขนออกหน่อยว่ากว้างขนาดไหน นี่น้องเบสยืนอยู่กว้างมากๆจากระยะนี้ก็ หกเมตรสามสิบได้ประมาณหกเมตรสามสิบ โดยเฉลี่ยของจุดจอดรถเราจะต้องลึกหกเมตรเราจะ จอดรถได้สุดคันนะครับคันใหญ่ๆนะ ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับระยะของการจอดรถไม่ใช่อยู่เราจะไปจอดปุ๊บ แล้วก็ฟิตได้เลยนะมันจะต้องมีระยะห่างด้านหน้ารถระยะห่างด้านท้ายรถอีกนะครับ ฝากเรื่องนี้ด้วย ลูกค้าให้ความสำคัญมีผลการตัดสินใจของลูกค้าโดยตรงเลยจุดจอดรถเนี่ย จุดจอดรถเราปูกระเบื้องให้ใช่ไหมครับเบส
ครับ
โอเคปูกระเบื้องให้อ่าไปชมอะไรต่อไปชมอะไรต่อ
ชม ในบ้าน
ดูข้างบ้านข้างบ้านกว้างเกินกว่าสองเมตรฝั่งนี้ เกินกว่าสองเมตรโล่งๆโปร่งๆสบายๆเลยสวัสดีครับคุณบี้ครับ นี่โปร่งๆอ่าไปเดินขึ้นตรงบันไดหน้าบ้าน น้องเบสพาไปชมนะครับ บริเวณนี้เอาไว้ทำอะไรครับเบสเนี่ย ที่ว่ามีดินมีอะไรเนี่ย
ปูหญ้าครับ
จะปูหญ้าแล้วก็
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ให้ครับผม ปูกระเบื้องจนถึงบริเวณหน้าบันไดเลยนะครับ บันไดกี่ขั้นครับบ้านเรา
หนึ่ง
หนึ่งขั้นเดินเข้าไปจะเป็น ลานนะครับลานพักรถเฉลียงหน้าบ้าน นั่งหน้าบ้านโชว์หน่อยครับนั่งตรงมานั่งหน้าบ้านโชว์หน่อย นี่เบสก็นั่งแบบชิวๆสบายๆใครจำความสูงได้บ้าง อีกครั้งหนึ่งห้าสิบห้าเซนจากพื้นถึงที่นั่งหน้าบ้านถึงตำแหน่งที่เบสนั่งห้าสิบห้าเซน เบสลองยืนตรงประตูสิแล้วก็ยืด ยกแขนขึ้นสิลูกยืดแขนขึ้นนี่ประตูของเรา สูงโปร่งโล่งสบาย ความสูง จากพื้นที่เบสยืนจนถึง ขอบด้านบนกี่เมตรครับ
ประมาณ
ดูสัญลักษณ์นิ้ว
สองสองเมตร
สองเมตรยี่สิบ สองเมตรยี่สิบสองเมตรยี่สิบสวัสดีครับนายหัว โปร่งโล่งมากๆนะฮะแล้วก็จะเล่นสเต็ปการแบ่งช่องกระจก เงี้ยจะสวย บัว ที่เราวิ่งขึ้น ด้านบนลงมาด้านข้างนี่ แล้วก็มารับกับบัวตรงจุดจอดรถนี่อีกโอ้โหสวยงามมากๆโอเค เพื่อนๆอยากเห็นในบ้านแล้วครับผมเพื่อนๆอยากเห็นในบ้านแล้วครับ ไฟซาลาเปา ไฟหัวเสา ไฟหัวเสาสวยไหมครับคุณบัณฑิต คุณภูกิตนะครับคุณบี้อ่าคุณปิ้นสวัสดีครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอนรัวๆสุดยอดมากๆนะครับอย่าลืมให้รางวัลกับตัวเองนะ เป็นแรงขับเคลื่อนเป็นแรงขับเคลื่อน ต่อไปน้องเบสจะพาชมภายในบ้านแล้วนะครับ เปิดได้เลยครับ ฟุบถอดรองเท้าหน่อย เจ้าของว่าโครงการ เข้ามาในห้องรับแขก กระเบื้องสีอะไรครับนี่เบสเขาเรียกกระเบื้องสีอะไร
ขาวเทาๆลายเทา
อ่าขาวออกเทาๆครีมครีม อ่าขาวลายเทาขายลายขาวลายครีม ขนาดหกสิบคูณหกสิบเซน ปรับโทนสีของไฟโชว์หน่อยครับ ว่าได้กี่ step ไฟถาดสวยๆเลยครับโอ้โหแบบพรีเมียมมากๆหนึ่ง สอง สาม อ่าได้ได้สามใช่ไหมสามหรือสี่ โดยมาตรฐานจะได้สามส่วนใหญ่ มาเจอกับกระเบื้องสีขาวลายครีมแบบสวยมากๆแล้วกระจกเนี่ยคือเราใส่ให้เต็มพื้นที่เลย คือหมายถึงใส่ให้หลายจุดนะครับ สองช่วงสองช่วง อ่าต่อไปเลยครับ ต่อไปต่อไปต่อไป อ่าขอบคุณมากครับนายหัว พาชมห้องนอนใหญ่ดีก่อนก่อนดีไหมครับ ห้องนอนใหญ่ ประตูห้องเรากว้างเท่าไหร่ครับปิดประตูโชว์หน่อยปิดประตูโชว์หน่อย ตัวเองออกมาด้านนอกเนี่ยอ่านี่สี ออกอ่า ขาวขาวเทาๆหน่อยนะ ประตูเราเปลี่ยนลายใหม่นะครับเปลี่ยนลายใหม่เปลี่ยนสีใหม่ ดูซอลมาแต่กรอบกรอบ วงกบยังคงโทนเดิมอยู่แต่ว่ามันจะอ่อนกว่าเดิมหน่อยนึงนะถ้าสังเกตดู เปิดเลยเปิดเลยฟึบ ประตูห้องนอนของเรากว้างแปดสิบคูณสองเมตร แปดสิบคูณสองเมตร เดินเข้ามาจะเป็นห้องนอน ใหญ่ที่มองเห็นจุดจอดรถด้านหน้า มองเห็นจุดจอดรถด้านหน้าห้องนอนนี้ สำหรับ เจ้าของบ้านผู้นำครอบครัวนอนตรงนี้ดูแลความปลอดภัยดูแลลูกดูแลดูแลหลานดูแลคนในครอบครัวของเรา ฟุบ เชิญเบสต่อเลยครับผม อันนี้จะเป็นห้องอะไรครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำภายในห้องนอนใช่ไหมลูก
ครับ
ห้องน้ำภายในห้องนอนนะครับนี่สุขภัณฑ์จัดเต็มคอตโต้ฐานเต็มให้เลย ตัวท็อปฝักบัว มีช่องวางอุปกรณ์ต่างๆโอเค ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นห้องอะไรครับไปห้องนอนที่สองดีไหมลูก ห้องนอนที่สองห้องนอนที่สอง
ที่สอง
ห้องนอนที่สองติดกับห้องรับแขก สบายๆเลยมีกระจกด้านข้างให้ มีกระจกด้านข้างให้อ่าโอเคมาห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สามเอาเสื้อคลุมไว้ดิ เสื้อปิดไว้อ่าโอเค
นี่ห้องนอนที่สาม
ห้องนอนที่สามนะครับจะอยู่จุดตำแหน่งหลังบ้าน ด้านข้างก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วนะหลังแรกไม่ติดกับบ้านใคร ฝั่ง ฝั่งซ้ายมือด้านหน้านะครับไม่ติดกับใครคือเป็นหลังแรกของโครงการเลยฝั่งขวามือด้านหน้าจะติดกับหลังที่สอง เบสปิดประตูห้อง ครัวโชว์หน่อย ภายในห้องครัวของเราจะมี กระจกบานสไลด์ให้บานใหญ่มากๆเบสยืนตรงกลางที่แล้วก็กางแขนออกที่ นะครับนี่ บานกว้างมากๆไว้เก็บเสียง เก็บกลิ่นไม่ให้ออกมา <laughs> เวลาทำอาหารเปิดนะครับ กว้างมากๆสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบห้องครัวของเราเหลือเฟือ วางโต๊ะทานข้าวได้สบายๆจัดบานซิงค์ให้สองบานเลยนะครับบานเดียวแล้วก็บานคู่ ซิงค์เราจัดยาวให้เลย ดูกระจก เหนืออ่างซิงค์ครับกระจกเหนืออ่างซิงค์ติดแบบยาวเลย ยาวเลยแล้วก็มีมุมฝั่งด้านหลังตรงนี้อีกแล้วก็เป็นประตูหลังบ้าน เป็นประตูหลังบ้าน ด้านล่างก็ปูกระเบื้องให้นะครับ ด้านล่างก็ปูกระเบื้องให้นะ ที่เก็บของใต้อ่างอ่างซิงค์อ่ะ ปูกระเบื้องให้ โอเค ออก ลองเปิดหลังบ้านให้เพื่อนๆดูสิเบส เปิดหลังบ้านให้พี่ๆดูสิ หลังบ้านเราติดกรแล้วก็ลูกบิดด้วยนะครับมีทั้งกรและลูกบิดให้หลังบ้าน บันไดหนึ่งขั้นสบายๆ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้บริเวณหลังบ้านเหลือเกินกว่าสองเมตร ยืนตรงกลางยืนยืนตรงขอบ อ่าแล้วกางแขนออกสองออกสองฝั่งเนี่ยนะครับ กว้างมากๆเหลือเฟือเหลือเฟือโอเคขอบคุณครับผมอันนี้จะเป็นท่อปวกนะครับท่อปวกเราก็จะมาติดบล็อกติดหัว สวิตช์นั่น ปิดประตูเลยครับ อ่าน้องเบสพาไปไหนต่อ เอาไปด้านหน้าออกไปด้านหน้า สวัสดีทุกคนนะครับน้องเบสพาชมบ้าน Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา บริเวณ ตั้งแต่ด้านหน้าเข้ามาถึงภายในตัวบ้าน ครบทุกห้องแล้วนะครับครบทุกห้องเอ้ยเหลือเหลือห้อง ห้องน้ำรวมห้องน้ำรวมโทษทีโทษทีครับเห็นเปิดประตูไว้เดินผ่านเลยเมื่อกี้นี้ลืมอ่าน้องเบสพาชมห้องน้ำรวมเลยครับ กระเบื้องพื้นสี่สิบคูณสี่สิบ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้า ชักโครกฐานเต็มคอตโต้จัดเต็มให้ตัวท็อป ฝักบัวนะครับสองช่องนะวางของวางอะไรแล้วก็ตัวท็อปข้างๆชักโครก เบสจับเอามือวางตรงนั้นดิมือวางตรงตู้อ่าวางของวางอะไรได้ ปูกระเบื้องสุด ถึงงานฝ้าเลยนะครับแบบเต็มพื้นที่เลยโอเคขอบคุณมากครับไปด้านด้านนอกต่อด้านนอกต่อ ด้านนอกพาเดินดูรอบบ้านเนี่ย พาพี่ๆเดินดูรอบบ้าน เข้ามาภายในห้องรับแขกบริเวณนี้จะรู้สึกสบายมากๆเพราะมันดูสว่างดูโปร่งดิ ดูโปร่งดิ จากพื้นจนถึงฝ้าของเราประมาณสองเมตรเก้าสิบนะมันจะโปร่งโล่งสบาย ฟุบ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนเบส ฝั่งนี้ ด้านข้างบ้านบ้านเดียวด้านข้างบ้านชายคาโล่งๆเลยครับชายคาห่างๆกันโล่งๆเลย เทพื้นรอบบ้านหนึ่งเมตร อ่าเดินไปเลยเดินไปเลยฟึบ นะฮะ โล่งๆเลยใครที่ชอบปลูกต้นไม้จะสวนอะไรก็สามารถปลูกเพิ่มเติมได้ บริเวณหลังบ้าน สวัสดีครับคุณอนุรัตน์ อ่าฟึบอ่าโอเค ไปอ้อมไปฝั่งนั้น บริเวณหลังบ้านระหว่างหลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง นะฮะระหว่างหลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง สบายสบายบรรยากาศ ทำเล สิ่งแวดล้อมที่อยู่โอ้โหน่าอยู่มากๆ เบสไปปิดประตูกระจกไปลูกปิดหน้าต่างด้วย ปิดหน้าต่างด้วยดูหน้าต่างบ้านอื่นด้วยเดี๋ยวแมลงมันจะเข้าเยอะลูก ดูหน้าต่างบ้านอื่นด้วยนะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ น้องเบสพาชมบ้าน Enjoy Home เฟส แปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พาชมตั้งแต่ด้านหน้า ภายในบ้านแล้วก็อ้อมบริเวณด้านข้างให้ทีมงานเราเห็นภาพสวยๆบรรยากาศยามเย็นอีก ครั้งหนึ่งพาชมเรื่อยๆแน่นอนครับเพราะหลายๆครั้งที่เราพาชมก่อนหน้านี้ทีมงานเราเก็บรายละเอียดไม่หมดแน่นอน เก็บรายละเอียดไม่หมดแน่นอนเพราะใครที่ยังไม่เคยทำแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจุดไหนที่จะให้ความสำคัญยังไง แต่ท่านไหนที่เคยทำแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราต้องการที่จะรู้อะไรเราอยากที่จะรู้อะไรเราก็จะเฝ้ารอตรงนั้น <laughs> เราก็จะหารายละเอียดตรงนั้นเพิ่มเติมได้แต่ท่านไหนที่ยังไม่เคยทำไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องอ่าคิดว่าข้อมูลมันทำไมเยอะจังมันหลายอย่างเราจะโฟกัสตรงไหนก่อนไม่เป็นไรเมื่อเราได้ลงมือทำเราจะค่อยๆได้เรียนรู้แล้วก็มีข้อมูลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จริงไหมครับน้องเบส
จริงครับ
นะครับ ขอบคุณน้องเบสมากๆพาเยี่ยมชมบ้าน Enjoy Home เฟส แปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เหนื่อยไหมครับผม เหนื่อยไหมครับ <laughs> ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่เหงื่อออกหน่อยๆ บริเวณ หน้าบ้านหลังที่สองเมื่อกี้หลังที่หนึ่งใช่ไหมนี่หลังที่สอง กระเบื้องเริ่ม เตรียมไปที่หน้างานแล้วนะ ก่อนหน้านี้เขามาส่งวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับทีมงานกระเบื้องเราเริ่มขนย้ายไปที่บริเวณหน้างานหลังที่สามหลังที่สี่แล้วครับ กระเบื้องหลังที่ห้าหกนี่สั่งไว้เลยหลังที่ห้าหกนี่สั่งไว้แล้วไม่ขาดช่วงแน่นอน บริเวณด้านข้างบ้านจะสวยมากๆนะครับ บ้านของเราลึกกว่าสิบสี่เมตรนะ จากเฉลียงหน้าบ้านนะจากสิบสี่เมตรถ้าจากโรงจอดรถเนี่ยก็ประมาณ สิบหกเมตรได้เออสิบสี่ประมาณสิบแปดเมตรได้ บริเวณข้างบ้าน เวลา ตอนเย็นๆตอนค่ำๆประมาณนี้เวลาเราเปิดไฟนี่แนะนำเปิดทุกจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องอะไรเห็นไหมครับแสงมันจะสว่างออกมา แสงมันจะสาดออกมามันจะดูมีมิติเวลาเราถ่ายรูปเวลาเราทำคอนเทนต์เวลาเราไลฟ์ มาถึงปุ๊บเราก็จะให้น้องบอสน้องเบสบอสเบสช่วยเปิดไฟหน่อยครับเขาก็จะวิ่งมาเปิดไฟ แป้นบาสจะมาออกกำลังกายกันแล้วก็มาวิ่งมาเปิดไฟแบบชิลๆหน้างานสบายๆเมื่อวานนี้เราทำพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทเอ็นจอยโฮมเฟสแปด เดินทางมาถึงหลังที่ห้าที่หกแล้วนะโครงสร้าง แต่เรา เพิ่งได้ฤกษ์งามยามดีในการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ ทำได้นะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเริ่มทำตั้งแต่หลังแรกที่แรกไม่ใช่นะ เราสามารถ ทำในภายหลังได้แต่ฤกษ์งามยามดีที่เราจะเริ่มโปรเจกต์ ที่เราจะเริ่มลงทุน นะครับพัฒนาที่ดินเราก็ต้องดูฤกษ์แล้วก็บอกกล่าว พระแม่ธรณีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ให้เหมาะสมก่อนที่จะเริ่มงานนะครับก่อนที่จะเริ่มงานนะแต่พิธีใหญ่เราทำภายหลังได้เราเพิ่งทำเมื่อวานนี้เอง ตรงนี้ ทำเมื่อวานนี้ลูกค้าก็มาจองเพิ่มอีกหนึ่งหลัง ทำเมื่อวานนี้ลูกค้าก็มาจองเพิ่มอีกหนึ่งหลัง ดีมากๆวันนี้เราเทพื้นรอบบ้านหลังที่ สี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักสองสามวันหน้าตาจะเปลี่ยนเมื่อมีหลังคามามุงเรียบร้อย <laughs> หน้าตาจะเปลี่ยนใช่ไหมเบสอยู่อย่างนี้นานแล้วอยู่อย่างนี้นานแล้ว
ไม่มี
บางคนก็ไม่กล้าฉาบนะถ้าไม่มีหลังคาเพราะกลัวว่ามันจะแตกร้าวได้ง่ายแต่ของเราจังหวะช่วงที่ผ่านมา ฝนตกบ่อยพอดีแล้วแดดมันไม่ได้ร้อนมากนะครับ เทพื้นรอบบ้านหลังที่สี่ เทจุดจอดรถยาวมาถึงนี่เลยนี่ เหมือนเดิมครับตรงนี้เราจะต้องปูกระเบื้องต่อไปเขาก็เลยทำแบบหยาบๆไว้ วิ่งคานคอดินหลังที่ห้า ทีมงานเราอันนี้เขาเรียกคานคอดินเบส
ครับ
ไอตัวปูนด้านล่างเขาเรียกว่าอะไร
ตัวปูน
ตัวปูนที่เทตรงรองท้องคานเรียกว่าอะไร เนี่ยตัวนี้เรียกว่าอะไร ไอตัวปูนหยาบตัวนี้เขาเรียกว่า เท
เท
ลออีนอ
ลิน
จะเทลิน ตัวนี้เทลิน เทลิน ปอกสองเราใช้สิบห้าคูณสิบห้า ปอกคานสิบห้าคูณสามสิบห้า ระยะห่างประมาณสิบห้าเซนวัดแต่วัดแต่ละปอกแต่ละปอกอันนี้เขาเรียกเทอะไรนะบอส
อาคาร
ไอ้ปูนเนี่ยปูนที่รองท้องคานเขาเรียกเทอะไรเทปูนหยาบลออีนอ
ลีน
เทลินน้องบอสสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ น้องบอสเพิ่งออกกำลังกายมาแต่น้องเบสพาเยี่ยมชมบ้านแล้ว นะครับ ยังมัดไม่เสร็จนะครับยังมัดไม่เสร็จยังมัดไอ้ปอกไม่เสร็จ เหลือหลายๆจุดอยู่ เพิ่งเทลีนเมื่อวานเมื่อวานนี้มั้ง แล้ววันนี้ก็เริ่มวิ่งเหล็ก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เทลีนหลังที่หกต่อไป กบหลุม footing เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่ติดตามกันแล้วก็ จำได้ว่าก่อนหน้านี้สองสามวันที่ผ่านมายังมีการขุดหลุมยังมีการเท footing อยู่ใช่ไหมครับ วันนี้กบหลุม หลังที่หกเรียบร้อยแล้วหลังที่ห้าเนี่ยวิ่งเหล็กคานคอดินแล้วนะ วิ่งเหล็กคานคอดินแล้ว หลังที่หกพรุ่งนี้ก็เทลีนแล้วก็วิ่งเหล็กต่อเนื่อง เนี่ยขอบคุณทีมงานเรามากๆนะครับ วันนี้ปลอดภัยฝนไม่ตกเทพื้นรอบบ้านได้ ปั่นขัดเรียบร้อยได้มัดเหล็กได้ทำงานวิกที่ผ่านมาช่างทีมงานเราก็หยุดไปหลายวัน ฝนตกตลอด วิกนี้ น่าจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้น <laughs> นะครับอยากให้ทีมงานเหลือเงินเยอะๆ สวัสดีครับ บ้านสวยโซนชลบุรี อ่าไคเซนโฮมไคเซนโฮม โอเคไปลูกเบสมา บริเวณหน้างานโดยรอบ Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดินทางจากบ้านพักมาเพียงแค่สองนาทีถึงหน้างาน บางครั้งหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งสองทุ่มก็ยังไม่ได้ไปไหนนะอยู่บริเวณหน้างานอยู่ เพราะว่าเราเดินทางจากบ้านมาถึงหน้างานจากหน้างานกลับไปถึงบ้านเนี่ยเพียงแค่สองนาทีเต็มที่คือไม่เกินสามนาทีแบบใกล้มากๆเป็นธุรกิจที่ เรารู้สึกโอเคมากๆชิลมากๆไม่ได้วุ่นวายอะไร ขอบคุณทีมงานที่ดีขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณสิ่งดีๆนะครับ ทำให้เรามี โครงการมีโปรเจกต์ชิลๆอย่างนี้ได้อยู่กับลูกกับครอบครัวได้แบ่งปันเรื่องราวดีกับคนอื่นต่อๆไป การสร้างบ้านขายดีอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ครับ
อ่า การสร้างบ้านขายสิ่งสิ่งแรกสิ่งแรกๆที่เบสเห็นว่ามันดีคืออะไรเบสชอบตรงไหนกันมาของการสร้างบ้านขาย
ไม่ต้องมานั่งรอลูกค้า
อ่าไม่ต้องไม่ต้องนั่งรอลูกค้าเลยอ่าเดี๋ยว
ไม่ต้องมาก่อปูนเอง
อ่าไม่ต้องก่อปูนเองไม่ต้องนั่งรอลูกค้า
ทำเอง
อ่าแล้วเรามีหน้าที่ทำอะไร
หน้าที่
หน้าที่ของเจ้าของโครงการคือ ทำอะไรนะ
รอ
บริหารโครงการ บริหารโครงการขายอะไรเงี้ยนะ
ใช่
อ่าขายนะครับ มุมนี้สวยเบสมาดูในกล้องกับพ่อดิสวยมุมนี้ ดูดิ
เออสวย
อ่าแบบสวยมากมุมนี้ เออ แบบสวยอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ้านสวยๆ จะได้ ออกสู่สายตาทีมงานเรามากขึ้นมากขึ้น เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจเป็นข้อมูลดีๆให้กับคนอื่นต่อๆไป สวยมากๆหาเบสไปปิดประตูหน้าบ้านตรงนั้นเลยลูก เดี๋ยวเราจะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับเปิดไว้ประมาณนี้ ประมาณสักสองทุ่มสองทุ่มครึ่งทีมงานช่างที่อยู่หน้างานก็จะมาปิดของเขาเอง ของเรามีกล้องวงจรปิดมีไฟโซลาร์เซลล์ แนะนำท่านเจ้าของโครงการนะซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาติดบริเวณโครงการเราพันห้าพันเก้าไม่เกินสองพันเนี่ยโอ้เหลือเฟือเอาอยู่ หกสิบวัตต์หนึ่งร้อยวัตต์นี่ก็สว่างไสวแล้วครับ ของเราก็ซื้อมาติด บ้านสวยมากๆขอบคุณมากครับคุณจินตนา ขอบคุณมากครับคุณประจักษ์ ช่วงเวลานี้จะสวย คือท้องฟ้ามันยังไม่มืดมาก แล้วเราก็จะเห็นแสงไฟจากตัวบ้านมันจะทำให้บ้านดูมีมิติ สวยไหมเบส สวยดีนะพ่อว่า
สวยอีก
สวยดีเบสบอกก็สวยดี สวัสดีครับคุณส้ม กรณี ประตูเข้าด้านหน้าเราเป็นกระจกอลูมิเนียมแล้วเรามีการแบ่งขั้น นะขั้นกรอบกระจก ก็ทำให้ดูแบบไม่โล่งมากจนเกินไปดูมีมิตินะ อ่าแปดเก้าโรงเรียนแล้วเจอกันครับผมวันที่แปดที่เก้า แปดเก้าเจอกันนะครับแปดเก้าตุลานี้ในซูเปอร์ วี พี คอร์สสอนใหม่สร้างบ้านขายดีแบบสัมมนาสด ใกล้จะเต็มแล้วนะครับใกล้จะเต็มแล้วรีบๆกันเลยนะ สอนใหม่สร้างบ้านขายดีแบบสัมมนาสดแปดเก้าตุลานี้รับเพียงแค่ยี่สิบท่านเท่านั้นจะพามาชมบ้านสวยๆอย่างนี้ แล้วก็บอกทุกข้อมูลทุกความลับ มันจะดีไหมครับถ้าเรามีบ้านสวยๆอย่างนี้ไปวางแต่ละพื้นที่ แต่ละจังหวัดแต่ละน่านน้ำที่เราสนใจอยากที่จะลงทุน รับรองสร้างไม่ทันแน่นอน รีบๆเลยนะบอกทุกข้อมูลทุกความลับ โค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้าน ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ดหรือว่า ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้าศูนย์เก้า สอบถามมาได้นะครับ มุมนี้สวยโอเคครับผมแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปนะครับคุณนัท